ระบบการจัดการสินค้าคงคลังหรือ Sparepart Management คืออะไร แล้วเราควรเก็บสต็อกไว้เท่าไหร่ คลิปนี้เราไปดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มต้นจากเครื่องจักรก่อนละกันนะครับ ปกติเครื่องจักรเราเนี่ยเวลาเราใช้งานไปสักพัก หรือใช้ไปนานๆเนี่ยแน่นอนครับว่าชิ้นส่วนด้านในของเขาเนี่ยจะต้องมีการสึกหรอเกิดขึ้นถูกไหมครับ แต่ถ้าชิ้นส่วนชิ้นนั้นเนี่ยมันมีการสึกหรอที่มากเกินไป มันก็จะทำให้เครื่องจักรเนี่ยทำงานผิดปกติหรือพังได้นะครับ เราเลยจำเป็นต้องเปลี่ยนชิ้นส่วนชิ้นนั้นก่อนนะครับ โดยชิ้นส่วนที่เราทำการเก็บไว้ครับเพื่อที่จะเปลี่ยนทดแทนชิ้นส่วนที่มันเสียหายเนี่ยเราจะเรียกชิ้นส่วนชิ้นนั้นเนี่ยว่า spare part นะครับ แต่ถ้าว่าการเก็บ spare part เนี่ยครับ ถ้าเราเก็บมากเกินไปหรือเราเก็บแบบ safe safe เลยเนี่ยทำให้โรงงานเนี่ยจะต้องจ่ายค่าทำการสต็อกหรือการเก็บสินค้าคงคลังเยอะๆเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับทำให้ต้นทุนของโรงงานเนี่ยเพิ่มขึ้นสูงมากเลยนะครับ แต่กลับกันนะครับ ถ้าเราเก็บน้อยเกินไปเนี่ยแล้วเครื่องจักรเกิดพังแล้วเราจำเป็นต้องทำการซ่อมแล้วก็แก้ไขเครื่องจักรเนี่ยแล้วเราเกิดไม่มี part part นั้นขึ้นมานะครับ แน่นอนครับว่าเครื่องจักรเนี่ยก็ไม่สามารถเดินต่อได้ และเคสที่แย่ที่สุดเนี่ยทางโรงงานเนี่ยอาจจะต้องหยุดสายพานการผลิตไปเลยนะครับ ดังนั้นนะครับศาสตร์ในการทำ Sparepart Management เนี่ยก็มีความสำคัญและก็ส่งผลกระทบต่อต้นทุนโรงงานโดยตรงเลยนะครับ